สวัสดีครับวันนี้นะครับพาทุกคนมา ดูนะครับสิ่งที่เรามีเราสะสมไว้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับเนาะ พัฒนาองค์ความรู้นะครับ ในการสะสม พระเครื่องไปด้วยกันนะครับกับเรานะครับวันนี้นี่ครับเพื่อนๆ เป็นพระกริ่งเนื้อดินนะครับ พระกริ่งเนื้อดินแล้วก็ มีความดำๆคล้ำๆเนี่ยนะครับคล้ายๆจะเป็น เนื้อคลุกรักนะครับเนาะคลุกรักคลุกยางไม้นะครับเป็นพระกริ่งทรงเครื่องใหญ่นะครับ บัวเป็นบัวฟันปลานะครับแล้วก็ถือพระสังนะครับ นี่นะครับทรงเบื้องต้นนะครับ ได้มาก็สภาพนี้เลยนะครับเนาะคน เจ้าของเดิมท่านเก็บ ไว้ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับมาดูกันนะครับ ที่เราเจอจากพระองค์นี้มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือเนื้อภายนอกจะเป็นสีดำนะครับเนาะแล้วก็ดูนะครับ บริเวณที่สัมผัสเยอะๆนะครับก็จะเป็นผิวเปิดนะครับพบเห็นเนื้อดินชัดเจนนะครับ นี่นะครับสภาพของดินนะครับ ก็จะเป็นชั้นๆแล้วนะครับแสดงถึงอายุนะครับเนาะ อายุของพระเครื่องนะครับนี่ครับ เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับแสดงถึงอายุของพระเครื่องนะครับ เขย่าดูนะครับ เพื่อนๆได้ยินกริ่งไหมได้ยินเสียงกริ่งไหมครับ นี่ครับเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งเนื้อดินนะครับ จากประวัติการศึกษานะครับเนาะนั่งบัวฟันปลานะครับ เนื้อดินเก่าคลุกรักโบราณอย่างนี้นะครับก็ จะเป็นกริ่งสวนเต่านะครับเนาะ กริ่งสวนเต่าก็สร้างสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเป็นพระกริ่งที่แสดงถึง อำนาจวาสนาบารมีนะครับของผู้ครอบครองเนาะการถือสังนะครับสังเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ใช้นะครับในงานราชพิธีต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเป่าแตรสังนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะใช่ไหมครับ การใช้สังเนี่ยนะครับหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับหรือ ในงานแต่งต่างๆก็รดน้ำสังใช่ไหมครับทุกท่านเนาะ นี่นะครับการรดน้ำสังเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานมงคลใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในการถือสังเนี่ยนะครับของพระเนี่ยนะครับก็แสดงถึง ชัยชนะตลอดกาลนะครับเนาะ มีพระถือสังก็แสดงถึงชัยชนะนะครับต่อสิ่งทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมเนาะนะครับ นี่ฮะเป็นวัตถุ มงคลนะครับที่มีความหมายดีเลิศนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งการนั่งบัวฟันปลาแบบนี้นะครับก็เป็นพุทธศิลป์ของวัดหนังนะครับโดยหลวงปู่เอี่ยมเนาะแล้วก็เป็นพระเก่าโบราณวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูศึกษาเนื้อหาของพระกันนะครับ เราจะขยายจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ นี่ครับ ขยายแบบนี้ใช่ไหมครับ ทุกท่านก็จะเห็น สีขาวๆที่ขึ้นมาตามเนื้อตามดินนี่นะครับเนาะ เป็นคราบของแคลไซต์นะครับที่ขึ้นเป็นสีขาวๆเหมือนผงแป้งรอยโรยพิมพ์นี่นะครับก็จะเป็นอะลาโกไนต์นะครับก็จะเกิดขึ้นมาคลุมผิวเรื่อยๆนะครับในสิ่งที่มีความชื้นนะครับก็จะขับอะลาโกไนต์ออกมาเนื้อดินเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าขึ้นมาเป็นเกล็ดแข็งๆแล้วนะครับมีความใสสวยงามเนี่ยก็จะเป็นแคลนะครับ นี่นะครับ เห็นความเหี่ยวของเนื้อพระชัดเจนนะครับเห็นคราบความเก่าแคลไซต์ นะครับที่แข็งๆเลื่อมๆสะท้อนแสงนี่นะครับแล้วก็ผงสีขาวๆเป็นฝุ่นคล้ายๆแป้งโรยพิมพ์ที่เขาว่ากันเนี่ยนะครับเนาะก็คืออะลาโกไนต์นะครับ ทุกจุดนะครับที่เปิดแล้วนี่นะครับดูที่เปิดแล้วนะครับก็จะค่อยๆมีคราบของ อะลาโกไนต์นะครับขึ้นปกคลุมผิวนะครับเนาะ ที่มันๆเหลื่อมๆนี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ เป็นของแคลไซต์กับเนื้อดินเดิมนะครับเนื้อเดิมของเขานะครับปกคลุมผิวหมดแล้วนะครับ นี่ด้านข้างนี่ครับที่มีความพรุนรอยพรุนนะครับด้านข้างของตัวประสานบล็อกประสานตรงนี้นะครับ ก็ จะให้เห็นถึง เป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะเป็นเนื้อของรักนะครับเป็นผงคลุกรักนะครับ มาดูลักษณะด้านหน้าตรงนี้นะครับ ของสังนี่นะครับนี่นะครับทุกท่านก็จะเห็น คราบขาวๆนะครับเป็นนวลๆแล้วก็ความเหี่ยว ของเนื้อนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้บริเวณที่มีการหลุดล่อนก่อนไปนะครับ เห็นไหมครับชัดไหมอ่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับ ตาลายเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะครับการหลุดล่อนก่อนไปตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็น สีขาวๆนวลๆนี่นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาปกคลุมผิวแล้วนะครับเขาก็มีการซ่อมแซมตัวเขาเองนะครับ มวลสารที่เจอในนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับมีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับมีโลหะ สีเงินยวงนะครับ อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ครับขยายดูเนื้อนะครับ ดูที่พระพักตร์นะครับ สวยงามไหมครับ ยิ่งขยายยิ่งดูยิ่งส่องยิ่งเพลินนะครับ พระเก่านี่นะครับดูเนียนตาเนาะสบายใจนะครับ ถ้า เพื่อนๆเนาะ จะใช้พระนะครับที่เป็นพุทธคุณเนี่ยนะครับเพื่อนๆใช้พระเก่าหรือพระใหม่ครับเพื่อนๆศรัทธาก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ด้วยความอบอุ่นจิตใจนะครับเกจิอาจารย์โบราณโบราณนะครับท่านประสิทธิ์ประสาทของมงคลวัตถุมงคลนะครับ ไว้ให้ลูกหลานชาวไทยไว้ใช้เนี่ยนะครับเนาะ ก็ความอุ่นใจนะครับความเต็มใจการสะสมเนาะ พลังศรัทธานี่นะครับ พระเครื่องโบราณก็จะเป็นที่ ปกปักรักษาอบอุ่นจิตใจได้มากกว่าเนาะนะครับ เป็นยังไงครับดูธรรมชาติในเนื้อจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆมาดูขยายนะครับ ด้วย เลนส์ขยายนะครับ ไมโครสโคปเนาะนะครับ การดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะอ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับพอขยายด้วยกล้องไมโครสโคปนะครับ เพื่อนจะเห็นความชัดเจนนะครับ นี่ของเนื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับ อันนี้บริเวณฐานนะครับ เห็นความละเอียดไหมครับ อ่านี่นะครับนี่ครับดูเนื้อนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นเนื้อที่มีการหลุดออกไปนะครับ ก็จะเห็นแคลไซต์อะลาโกไนต์ชัดเจนนะครับ นี่นะครับตรงที่หลุดออกไปนะครับจะเห็นแคลไซต์อะลาโกไนต์ชัดเจนนะครับ สวยงามนะแต่จะสั่นๆนิดนึงนะครับเพื่อน นี่ครับ อ่ามาดูบริเวณพระพักตร์นะ บริเวณที่มีผิวเปิดนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณพระพักตร์นะครับ จะเห็นการงอกของแคลไซต์อะลาโกไนต์นะครับเนื้อเก่าความเหี่ยวย่นชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ นี่มาดูบริเวณที่เป็น จมูกขององค์ท่านนะครับเนาะ ที่มีความหลุดออกไปมีการหลุดออกไปนะครับจะเห็นการงอกนะครับเนาะของอะลาโกไนต์นะครับแล้วก็ ใสวาวนะครับของน้ำคราบน้ำว่านแล้วก็แคลไซต์ชัดเจนนะครับ นี่นะครับการงอกสวยงามนะครับ มาดูจุดอื่นๆนะครับบริเวณสังเนาะ เหนือบริเวณสังนะครับก็จะเห็นความขาวนวลนะครับ มีคราบการงอกของแคลไซต์นะครับมีความใสของอะลาโกไนต์ชัดเจนนะครับ มาดูที่ฐานนะครับ นี่นะครับที่ใต้ฐานพระนะครับดูเนื้อที่ใต้ฐานนะ นะครับ ไม่ว่าจะบริเวณที่หลุดเนี่ยครับบริเวณที่ เนื้อพระหลุดล่อนออกไปนะครับก็จะมีการงอกขึ้นมานะครับของอะลาโกไนต์แคลไซต์นะครับความเก่านะครับความแห้งตามธรรมชาติของพระนะครับแสดงถึงอายุที่ผ่านมาเนาะ นี่นะครับ มีแบบนี้เราก็แลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนาะ มีอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยแนะนำเพิ่มเติมเราได้นะครับ เรามีแบบนี้เราก็แสดงให้เพื่อนดูแบบนี้นะครับ โชว์กันไปดูกันไปนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนการสะสมแล้วกันนะครับเนาะสร้างสังคมการเรียนรู้การสะสมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ บริเวณเนื้อเก่ากับบริเวณเนื้อที่มีการหลุดล่อนนะครับ ก็เกิดการงอกขึ้นมาซ้อนทับขึ้นมานะครับ มีความใสมีคราบน้ำว่านเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีปุยขาวๆงอกออกมานี่นะครับ ปุยอะลาโกไนท์งอกออกมาเนาะ พอออกมาก็ตกผลึกนะครับ ก็จะเป็นความใสความนวลนะครับ แล้วก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้บริเวณเนื้อเก่านะครับ มาดูบริเวณเนื้อเก่านะครับ นี่ บริเวณใต้ฐานนะครับ เป็นบริเวณที่เรียบเนาะ เวลาใช้กล้องขยายก็จะง่ายดูง่ายนะครับ ท่านก็จะเห็นนี่นะครับ การงอกขึ้นมานะครับ ของชั้นอะลาโกไนท์นะครับ ตามจุดต่างๆที่มีรอยเหี่ยวย่นไปนะครับเนาะ เพื่อซ่อมแซมนะครับ ให้มีความเรียบมากขึ้น เนื้อดินเนี่ยนะครับ ก็มีการงอกของแคลไซต์และอะลาโกไนท์เหมือนกันนะครับ การงอกแบบนี้นะครับ นวลตานะครับ สวยงาม ก็แสดงถึงอายุความเก่านะครับ ชั้นความเหี่ยวย่น รอยคลื่นต่างๆ ก็เป็นการแสดงถึงอายุความเก่าของพระไปด้วยนะครับ มวลสารนะครับ ก็อยู่ภายใต้การปกคลุมนะครับ ของแคลไซต์และอะลาโกไนท์เนี่ยนะครับเนาะ ก็จะพบหลายอย่างหลายชนิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยหลุมนะครับ ก็จะแสดงถึงอายุได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้ก็จะมี สีขาวๆนี่นะครับ ก็เป็นโลหะสีขาวๆนะครับ อยู่ในเนื้อนะครับ นี่ครับ ในเนื้อดินนะครับ ก็จะเห็นสีแดงนะครับ เมล็ด กรวดสีขาวนะครับ แล้วก็ดินหลากสีนะครับ ที่เอามาสร้างองค์พระเนาะ วัตถุมวลสารต่างๆนะครับ ที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านเก็บรวบรวมมาสร้างพระเป็นสิริมงคลกับครอบครัวกับผู้ใช้เนี่ยนะครับ ก็มีความหลากหลายและก็เป็นวัตถุมงคลนะครับเนาะ วัตถุมงคลตั้งแต่ผู้สร้างนะครับ มวลสารที่สร้างนะครับ รูปแบบการสร้างเนาะ ก็เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยนะครับ ได้ใช้วัตถุมงคลต่างๆนะครับ อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เข้าสู่กายสู่ใจนะครับ เป็นที่พึ่งแห่งการทำดีต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ คุณพระรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ ขอให้พระพุทธคุณของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาทุกท่านแล้วกันนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูเนื้อพระนะครับ มวลสารความเก่ามาแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยกันนะครับ กับพระเครื่องนะครับ บ้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ ศิลาพุทธคุณนะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดู นี่นะครับ วันนี้นะครับก็พาเพื่อนมาดูนะครับ พระกริ่งใหญ่นะครับ พระกริ่งสวนเต่านะครับ ถือสังเนาะเป็นพระกริ่งทรงเครื่องใหญ่โบราณนะครับ เนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อผงคุกรักนะครับ เนื้อดินเก่านะครับ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ